ที่ขาเบรกจะมีลูกศรอยู่ เมื่อบีบคันเบรกเข้าจนสุด ถ้าลูกศรที่ขาเบรกตรงกับ mark ชี้ระดับที่จานเบรก แสดงว่าผ้าเบรกหมด ให้ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ ถ้าลูกศรที่ขาเบรกไม่ตรงกับ mark ชี้ระดับที่จานเบรก แสดงว่าผ้าเบรกยังไม่หมด ไม่ต้องทำการเปลี่ยนผ้าเบรก ให้ทำการปรับตั้งระยะฟรีคันเบรก โดยตั้งขาตั้งคู่ บีบคันเบรกหลังเข้า ใช้มือจับขาเบรกไว้ ดันมือเบรกออก เพื่อให้มีช่องว่างสำหรับหมุนน็อตปรับตั้งเบรก โดยการหมุนให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา ในการหมุนหรือตั้งเบรกแต่ละครั้ง ให้หมุนน็อตปรับตั้งเบรกทีละครึ่งรอบ เมื่อหมุนเสร็จจัดน็อตปรับตั้งเบรก ให้ลงร่องบนสลักขาเบรกสำหรับระยะฟรีของคันเบรก จะอยู่ที่ 10-20 มิลลิเมตร วัดระยะจากจุดปกติของคันเบรกหลัง เคลื่อนที่ไปจนเบรกเริ่มทำงาน ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา รถจักรยานยนต์เบรกไม่อยู่ และวิธีตรวจสอบการสึกหรอของผ้าเบรกหลัง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ